ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันคือเก่ากับช่องพ่อน้องนำโชคพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันแม่พี่น้องเอ้ย วันแม่ของประเทศไทยเนาะ วันแม่ทุกๆคนแหละพี่น้อง วันพระใหญ่นำพี่น้อง แต่สาวการ์ตูนบ่ได้อยู่ หาขุดจิหล่อพี่น้อง ก็มาฮอด
พุ้นพุ้นโกกน้ำพุ้น
มาลุ้นมาชมว่าสิได้จักร้อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
วานนี้ก็ไป มื้อซืนก็ไป
สาวการ์ตูนสิอ้าง มีแนวอ้างนำพร้อมได๋
มีหยังคือหยังมัน
นี่
เห็ดปวกพี่น้อง
เดียว
มีเห็ดปวกนะพี่น้อง ในไสเห็ดปวกหลายเติบอยู่
บ่หลาย เดี๋ยวเบิ่ง
มีเห็ดปวกนะพี่น้อง
ง่าของก็สิรอลักเหียก็เอาไว้จังซี่ ง่าของก็ได้
จูมกำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาอยู่ คันฝนบ่ตกมันออกนะเห็ดเนาะ แดด
แล้วก็มื้อแลงก็สิจะไปหา
มื้อแลงสิไปหาเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเขาออก เฮาลืม เฮาจะฮอดใส่วันแม่นี่ ขอให้แม่ทุกๆคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เอาทุกอย่าง ทุกอย่างที่ขวางหน้า
แล้วก็ให้เงิน ได้เงินหลายๆเนาะ
เงินไหลนองทองไหลมา
ให้เงินไหลนองทองไหลมาทุกคนนะแม่เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มื้อนี้ก็เป็นวันแม่ของประเทศไทย ประเทศลาวบ่แม่นดอกพี่น้อง ของประเทศไทยอย่างเดียวเนาะ
นี่ได้ส่ำนี้แล้ว เห็ดนำบ่ได้หลายดอก อยากอ้างพี่น้อง กำลังงามนี่
ในใส่ลูกชาย เออ มานั่งที่ลูกมา
ลูกชายก็เอ๊ะ
อ้าง อ้าง อ้างเห็ดนะ วันแม่ก็บ่ได้อยู่ แม่ของน้องนำโชคก็หาขุดจิหล่อ ได้เห็ดปวก ได้เห็ดปวกนำพี่น้องเอ้ย มานับ มานับ ได้จักร้อยกะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าจะได้จัก
มาหลายสั้นแต่เนาะบาดนี้
เมื่อวานได้
178
78 มื้อก่อนได้ 140 รวมแล้ว 300 กว่าโตแล้วพี่น้อง
350 ปลาย
บ่ฮอดดอกสลาย
140 แล้วก็มื้อข่อยไปผู้เดียวก็ได้ 40 ปลาย
บ่ มื้อนี้สิได้ฮอด 100 แล้วบ่พี่น้อง แต่ว่าวานนี้หลายอีหลีได้ 108 เกือบ 80 พี่น้อง มื้อนี้น่าสิได้ฮอด 180 นี่บ่ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส หาขุดจิหล่ออย่างเดียวพี่น้อง ใส่ นับดู นับดู ลุ้นนำกันพี่น้อง
เอามาส่องนี่ก่อนนี่ ส่องนี่นี่
ส่องบ่เห็นดอก มืดก็ดอก แต่เปิดแฟลชนะพี่น้อง มันสิเป็นกล้อง กล้องบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
มัวๆเทาๆไป มัวๆเห็นอยู่พี่น้อง ยัวๆอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่คักปานใดดอก กล้องบ่ดี กล้องไม่ดีเลย
ไปบัดนี้บ่สิปิดขาเนาะ ดีดมันเนาะ
แม่น จะบ่ปิด
มันซ่าบ่
บ่จะปิดนำบ่ได้หลายปานนี้ ลูกชายก็ซ้อมแม่นับ ได้จักโตแล้ว
สอง
ได้สองโตพี่น้อง สองตัว ถิ่มลงไปนี่พี่น้อง เฮาจะออกไปนำเลย เห็นอยู่
ใช่
บ่แม่นเนาะ โอ้ ลูกชายข่อยกะ โอ้ โอ้ ลูกชายก็กอดแม่อยู่ นับบ่ถนัดแล้วลูกชาย อยู่นำพ่อมื้อนี้มืดมื้อพี่น้อง ครึ่งมื้อ บ่แม่นมืดมื้อดอก แต่บ่ได้ไห้เด้อมื้อนี้นะ นอนอย่างเดียวเด้ ตื่นมาก็กิน กินข้าวแล้ว กินขนม
มันก็ได้ 10 โต
ขุดมานึ่งไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็น
เดี๋ยวนี่ นี่
ถ้าขายก็ตัวละบาทไปเลยพี่น้อง แถวเฮา แถวบ้าน ทางฝั่งลาวเขาซื้อตัวละบาท ซื้อกันเองนะตัวละบาท แต่ว่าซื้อปกติก็บ่ฮอดดอก 100 ตัวต่อ 80 บาท แต่อยู่ไทยจักตัวเท่าใด ตัวละ 2 บาทพุ้นจัง
เบิ่ง เก้า
ก็ได้ 10 นี่พี่น้อง
20
มันก็ได้ 20 โต
21
มันก็ได้ 21 22
22 ลูกชายอยากให้เบิ่ง
นี่บอกใช่บอกพ่อ นี่ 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 โอ้ นี่ นี่เพิ่นว่า ในของนี่ เออ ในของนี่บ่ลูก โอ้
25 26 มันก็สิเต็มกล้อง 26 โอ้ย หัวน่ะ 27
อย่าเพิ่นแล้ว เพิ่นอยากบังก็อย่าเพิ่น
28
เพิ่นก็อยากนับนำแม่นำ
29
29 ลูกชาย
30
30 ลูก
31 32 33
โตมันใหญ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่ตัวผู้ นี่ตัวผู้เนาะ
ตัวแม่ก็มี 35 36 37 38 39 40
ก็ได้ 40 บ่ 40 โต
41
ได้อยู่ดอก 100 ปลายอยู่ แต่บ่ซ้ำเมื่อวานนี่ดอก สิหมดละ
42 เออ
แต่ก็บ่หมดง่ายดอก
ของใหญ่มื้อนี้
อ๋อ ของใหญ่มันบ่เต็ม ฮู้จักว่าได้หลายน้อย
44
แต่ว่าคุยมันหลายซ้ำวานอยู่บ่ บ่ปานใด ห่าง
45
ไปสามคนมื้อนี้พี่น้อง ป้าไปสองป้า
46
สองคนสิได้เยอะ 300
46
ยังบ่ได้ก็ 300
7
แล้วบ่ฮอดบ่ เพิ่นได้ 100 หนึ่ง ป้าปุ้ย
สี่โต
นับเป็นโตเนาะ
50 เอาปิดตีนเด้
บ่ได้นับ เออ แม่นหั้นแหล้ว
50 51
51 50 ก็หลายๆ เติบเด้พี่น้อง สังเกตนี่
52 ออกดูหำ ออกมานั่งไป
56 ตัว
57 เออ 58 ยังลูก
เฮ็ดหยัง กินหยัง
8
กินหยังลูก
59
กินนมบ่
60
กินบ่
61
เบิ่งจิหล่อนี่ เบิ่งนำพ่อนี่เว้ย เบิ่งแม่นับจิหล่อนี่มา
3 64
ลูกชายบ่ซอก็ไวแน่พี่น้อง
65
แต่เอาไปนะปิดนะก็แล้วอยู่มาแต่ว่าช้า อันนี้มาปิดนำหลังก็ไวกว่ากัน
68
มันได้หลายกว่ากันเนาะพี่น้อง โอ้ ยังหลายอยู่ เป็นร้อยอยู่นี่
70 71 72 73
เออ นี่ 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 เออ นี่บ่ นี่บ่ อ๋อ ให้เบิ่งนี่ อ๋อ เบิ่งนี่บ่ อ๋อ นี่ นี่ เออ มานั่ง นั่ง นั่งพ่อมา
76
นั่งพ่อ เอ้ย
77
ใครอยากเบิ่งนะ
โซ
ให้เบิ่ง เห็นอยู่นี่ ป๊าด แม่เห็นหยังวะ บับบับอยู่นะ
9
นะ แม่จับบับบับ
80
ก็ได้ 80
81
ไก่ขึ้นแล้ว ไก่นำโชคขึ้นแล้ว โอ้ ไก่นำโชคพี่น้อง สองตัว มีแต่ตัวแม่ น้องสาวให้ไปดำนาซอยเพิ่น ได้ไก่สองตัวพี่น้อง ขึ้นแล้วแซงอีหลีไก่
7
เบิ่ง ลุ้นนำกัน มีฮอด 200 บ่
8
บ่ นำโชคแม่ตัวขุดนะ
90 91 โอ้ย คนขี้ 92 93
มันฮอดบ่ายโมงเลย
94
ปานนี้จะสิแกงหน่อไม้
95
กินจิหล่อกินไปติ
96
แกงกินตอนเพะตอนแลงก็ได้
97
ย่างไปหาเห็ดปวกอีกจักหน่อย กินข้าวแล้ว แต่นานดอก
98 99 100 พี่น้อง
ก็ได้ 100 พี่น้อง
100 โตพี่น้องนี่
หลายเติบอยู่ได้ 100 โต สมควรอยู่
นี่ซับนี่ 100 โต เริ่มหนึ่งใหม่เด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง
โอ้ย ไก่นำโชคมันก็มาฮู้แท้ โอ้ โพด ขึ้นมานอนพี่น้องโพด
ห้า
นอนในบ่อนเฮ็ดกินโพดดอก เห็นว่าก็ได้เนาะ
หก
ฮู้ก็ฮู้โพด บ่ไปไสเลยไก่พี่น้อง จ่อยบัดนี้แล้ว
แปด
กินแต่นำเจ้าของ
เก้า
ลูกชายพัด
10 11
เอาไก่ลูก ไก่นะ
12 13
14
14
ก็มันหลายแล้ว
15 เฮ้ย มันดีด
อ๋อ มันดีดเนาะ
16
ເອົາແຫຼະ ທຸຍາທາງຫຼັງໄມພີ່ນ້ອງ ລູກຊາຍ ໃຜຊິເຫັນເຈົ້າ ຫຳທຸຍາເລີຍໆ. ໂອ້ ພໍເຫັນນະ ປຽກໝົດແລ້ວ.
21 22.
ໂອ້ ໄວແທ້ບາດນີ້ ປາຍມັນຄືໄວແທ້ບາດນີ້ ມັນຊິໝົດເອົາງ່າຍບໍ່?
25.
ມັນກໍໄດ້ປາຍ 26 ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ 27 ສູສີແຕ່ສ່ຳມື້ວານຢູ່ກະວ່າ.
28.
ເອີ ນີ້ໆໆ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ນີ້ໆ ປໍ ຍົວໆຢູ່ ປໍ ຫຼາຍແທ້ວະ.
30 31 32 33 34.
ລູກຊາຍ ລູກຊາຍວ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫຼັງໄມ ເຫັນແມ່ນັບກິໂລຫຼາຍກິໂລ.
37.
ໂອ້ຍ ສ່ຳມື້ວານນີ້ແຫຼະ ກວ່າ ກວ່າຢູ່.
39 40.
ນະ ນີ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ກໍສ່ຳມື້ວານ ມື້ວານໄດ້ 178.
42 ແນ່ 43 44 45 46.
ໃກ້ຊິທຳແຕກແລ້ວ ເມື່ອວານນີ້ໄດ້ 178 ກໍໄດ້ຮ້ອຍເທົ່າໃດ?
105. 165.
66.
166.
167.
7.
168.
8
9 70.
70.
ໂອ້ຍ ມັນກໍກວ່າເມື່ອວານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ 107 ໂຕທັງປ່ານະ.
72 73 74 75 76.
ໂອ້ 200 ບໍ່ຢູ່.
77 78 79.
ນະ ທຳລາຍສະຖິຕິແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
80.
ວານນີ້ 178 180 ແລ້ວ.
81.
ໂອ້ ຂອງນ້ອຍຕິເຈົ້າ ຂອງໃຫຍ່ມັນຄືນ້ອຍ.
83 84.
85. ໂອ້ຍ 200 ບໍ່ຢູ່ ເຕີນ ໃນ 15 ໂຕເທົ່ານັ້ນ.
87.
200 ຜ່ານໄປພີ່ນ້ອງ ป๊າດ ແຕ່ 200 ໂພດໂພ ວານນີ້ຫຼາຍກວ່າວານຫຼາຍອີ່ຫຼີ 200 ໂຕພີ່ນ້ອງ.
ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ.
ໄລ່ຄຸບບາດ.
ແປດ ເກົ້າ
ໄປວ່າແລ້ວຜູ້
10.
10 ປາຍ ເກືອບ 20 ພຸ້ນແລ້ວ ຂ້ອຍວ່ານະ ເກືອບຖືກຢູ່ໄດ້ 120.
11 12 20 ອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ.
ນັ້ນ ຂ້ອຍວ່າລະບໍ່ຜິດຟັງພີ່ນ້ອງ 220.
220 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລກທີ່ອອກ.
ດຶງຂຶ້ນມານະ ຍົວໆຂຶ້ນມານະ ເບິ່ງເນາະ ຊິປິດ ປິດເລີຍ ເຈົ້າຄວັນນະ ຂຶ້ນເບິ່ງເນາະ.
220 ກ່ອນ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງ 220 ໂຕພີ່ນ້ອງ.
220 ເລກທີ່ອອກ 220.
ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.